สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่หกนะครับ พ้อกันกับ ช่องลูกนครซำอีสาน channel นะครับน้อง มื้อนี้สิมา เฮ็ดผัดปลาไหล เอ้ย อ่อมปลาไหลครับผม บ่ได้ไปหากินหลายมื้อครับ เป็นอาทิตย์แล้วครับ ฝนตกว่าแต่บ่ายว่าแต่แลงมาตกแล้วครับ เลยบ่ได้ไป เนี่ยว่าสิอ่อมปลาไหลครับ ปลาไหลก็ซุมเก่าล่ะครับ ที่ไปหามานะครับ แช่ตู้ไว้ <coughs> นี่ครับผัก ตามหาได้ครับ หายาก นี่ครับผักอีเลิศผักอีตู่ครับ ผักชี มีต้นหอมครับผม อันนี้มะระ ขี้นกนะครับ ผักไทรนะครับ หายอดบ่มีก็เลยซื้อหน่วยมันมาครับ มันเหลืออยู่สองหน่วยกินกับป่นแล้วครับ <laughs> ก็สิมีบักบักเขือคืนนะครับกับบักเขือเปราะเขือพลอยบ้านเรานะครับ อันนี้ก็แม่น ลูกโดดครับ มีหอมแดงตะไคร้ครับ ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับพริกก็สิมี พริกแห้งนะครับ เน้นเน้นสีจักหน่อยครับ เอาสีแดงไว้ก่อนครับ มีหอมแดงครับกระเทียมครับผมในนี้ครับ บ่ได้ไปหากินทาง ทางใดนะครับ มันฝนตกเลิกงานมาก็อยู่แต่ห้องเลย นี่ก็เลยว่าสิอ่อมปลาไหลครับ เอาครับเริ่มครับ เฮ็ดแนวกินแลงครับ สูตรนี้ใส่ข้าวเบื่อนำเด้อครับ ข้าวม่าเราครับมาตำ เติมปลาไหลเลยครับลงก่อน
พ่อพ่อทำอะไร
พ่อทำกับข้าว
พ่อถ่ายคลิปเหรอ
พ่อผัดจะแกงจะอ่อมปลาไหล ครับพริกแกงเราตำไว้ครับ ใส่ไปก่อนครับ ตะไคร้ใบมะกรูดครับ น้ำปลาร้าครับ ผงนัวครับ ใส่แล้วชิมเบิ่ง แบบมันสุกครับ คันบ่นัวใส่ใหม่อีกครับ <laughs>
ที่หินมันชอบทำเลยเนาะ แล้วทำยังไงต่อ
แล้วก็ปิดเตาไง คั่วจนปลาไหลสุกครับ นี่ครับ
เปล่า ปิงปิงปิงจริงจัง อันนี้จริงจังจริงจังมันมันถึงได้จริงจะเป็นจริง เอง สองสี่ โอ้ยตายกันก็
คั่วให้มันแห้งครับ ดับคาวครับ หม้อเริ่มแห้งแล้วครับผม เดี๋ยวหยอดน้ำครับ
ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย หนูเทเองได้ไหม
ปิดหม้อไว้ข้าวครับ จักสิบนาทีครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันแม่ครับ ครับผมเปิดเบิ่งนำกันครับ หอมแล้วหอมแล้วอันนี้ใส่ลูกโดดครับผม โดด ผักใส่ครับก็บะเขือคืน หอมแดงลงไปเลยครับผม โดดมั่วเลยครับเนี่ย <laughs> ลองลองครับลองเบิ่ง รอให้น้ำบกเล็กน้อยครับตอนนี้มันนี่สิเติมน้ำ เติมน้ำมาอีกทีนึงแล้วก็รอให้มันเดือดแล้วก็สิปรุงแล้วก็ใส่ผักนะครับผม ครับ เติมน้ำครับผม ตอนนี้พอครับน้ำหน่อยๆ รอน้ำเดือดก็สิใส่ผักครับ ใส่อันนี้ก่อนครับ นี่ครับเป็นข้าวเบียร์ครับ ข้าวมานะครับเอามาตำ คลุกกับน้ำครับให้น้ำมันข้นครับ เดี๋ยวสิใส่ต่อไปครับ
เขาเลยสุดใจ ขึ้น
ครับผม มาเบิ่งนำกันมาครับ
บู
น้ำเดือดแล้ว ใส่ผักเด้อมัน ใส่นี่ไปก่อนเลยครับผักอีเลิศครับ อะไร เลือด
พ่อขอจับใส่ได้ไหม
อืม รีบใส่รีบใส่ใส่ให้หมดนะ
ใส่อะไรอีก
ใส่หมดเหลือแมงลักไว้เหลือ นั่นน่ะ นี่ตรงนี้ไว้ก่อนไว้ก่อน อ่าพอพอพอ
เดี๋ยวล้างมือก่อนหา หาที่ล้างมือก่อน
อ๋อมาจับผักพ่อล้างมือยัง
ล้างแล้ว
ครับอันนี้ เดี๋ยวผักอีตู้นี่ครับ สิไว้จะใส่แบบ แบบสิปรุงหม้อนะครับ อันนี้ผมใส่ กินได้ก่อนครับเดี๋ยว หมอได้ซิมอยู่ครับ มีกินผักน้อยก่อนครับ
พ่อ
เคี่ยครับ ลืมใส่เมื่อกี้ครับ
พ่อขอเก็บนะ
เพราะว่าปลาเปื่อยแล้วครับ
พ่อ พ่อ พ่อ
ใส่ผักจักหน่อยก็
พ่อพ่อขอเก็บแมลงวันได้ไหม
ปรุง อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นสกปรก คนครับมา บ่แม่นอ่อมปลาไหลดอกครับผมว่าอ่อมขี้ไก่เดือนครับ <laughs> ตัวน้อยแรงโพด คันสิว่าปลาไหลอยากอายเว้าแหมครับ <laughs> ก็ใส่ใส่ผักหลายๆเนาะครับเนาะ ครับมีน้อยกินตามน้อยครับ หาได้ส่ำนี้ก็กินส่ำนี้แหละครับ ดีกว่าซื้อให้มันกินครับโลสามร้อยสี่ร้อยครับ
มันเหย
ครับชิมก่อนครับข้าวครับ โอ้ลืมใส่ข้าวเบียร์ครับผมลืมใส่น้ำข้าวเบียร์ <laughs> นี่ครับ ต้องใส่ก่อนผักนะครับ ลืมคิดพ้อ บ่เคยใส่เที่ยครับใส่ เบิ่งสูตรเพิ่นมาเพิ่นว่าใส่ข้าวเบียร์ตำน้ำมันข้นแซ่บว่าซั้น ซิมหม้องหนึ่งก็ ขาดหนึ่ง แบบขาดนัวครับ แต่ปรุง ใส่ซุแนวครับ ผมว่ามันมันสิมีซุแนวบ่ล่ะครับ คันยามมันขาดก็มัน แซ่บครับ <laughs> ใส่ครบทุกอย่างขาดอย่างเดียวขาดแซ่บ ส่งสิแล้วแล้วครับบัดนี้ อืม ที่แรกมันขาดนัวครับแต่ว่าขม มะระสองหน่วยขมแล้วครับ หอมบัด ผม ชิมหม้ออีกรอบครับ ว่าแซ่บไปแล้วครับแซ่บแล้ว
แซ่บ แซ่บอีหลี
อืม ครับบัดทาน เดี๋ยวจักหน่อยหยอดข้าวคั่วจักหน่อยครับผม ปานเลยบัด แนวกินแลงนะครับเด้อ เดี๋ยวแล้วบัด
หนูขอใส่เองนะ ใส่เองนะ
พู้นแหล้วครับหน้าห้องหน้าบ้านหมดแล้วครับ
ใส่เองนะพ่อ
สิเอาไปกินกับน้ำครับบัดนี้ <laughs> น้ำขาวๆครับ
พ่อใส่ใส่เอง
เย็น เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนพอพอแล้ว
ปิดแก๊ส ก่อน
อ๋อถือไว้ให้พ่อ เดี๋ยวพ่อใส่ข้าวคั่วหน่อย
นี่
เอ๊ะข้าวคั่วหน่อยนะครับ พ่อหอม
ทำอะไรนั่น
อ๋อ นี่เกือบ เกือบอายเพิ่นเด้อ ข้าวคั่วใส่แล้วครับโอ้หอมหอมหอม
โอ้ บรรยากาศเนาะ ครับผมเอาเลย
กิน นะ
เอาหาถ้วยดู ถอยมาเสียเดี๋ยวพ่อตัก
กินแซ่บๆนะ
อะไรนะ
อะไรหนูพูดในนี้
นั่นแหละ
กิน
กินให้อร่อยกินแซ่บๆเด้อ
ใช่
พูดได้ไหม
พูดได้กินแซ่บๆเด้อ
<laughs>
อี เอ้ย
น่าอร่อยไหม
น่าอร่อย
อ่าโอเค ครับผม ออมเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว สิออกไปกินข้างนอกแล้วครับผม ก็ มีทีมงานอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับเนาะ ไปกินกับน้ำ <laughs> เดี๋ยว ครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณอะไรครับสำหรับการสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับสำหรับการติดตามนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ มาจากเร็วมาจากไหนคอมเมนต์บอกนี่เด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม สวัสดีครับผม ยินดีสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะฝากเลยนะ
สวัสดีค่ะ บาย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย